น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นเสนอหน่อไม้ฝรั่งผัดหมูสามชั้นค่ะพี่น้องจ้า วัตถุดิบก็สิมีหน่อไม้ฝรั่งหั่นล้างทำความสะอาดเรียบร้อย หมูสามชั้นหั่นซอย พริกกระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้องจ้า เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส รสดี ซอสหอย ซอสฝาเขียว น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ สำหรับเมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดหน่อไม้ฝรั่งหมูสามชั้นค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะ อันดับแรกแม่น้องวุ้นตั้งกระทะเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็รอน้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้ไปผัดให้หอมค่ะพี่น้องจ้า พริกกระเทียมเริ่มหอม เฮาก็สินำหมูสามชั้นที่เราหั่นซอยไว้ลงไปผัดให้สุกนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนหมูสามชั้นของเฮาสุก เฮาจั่งสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนหมูสามชั้นสุก ถึงจะทำการใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปนะคะ นี่ค่ะ พอหมูสามชั้นสุกแบบนี้แล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไป ผัดหน่อไม้ฝรั่งให้สุกถึงจะทำการปรุงเด้อค่ะพี่น้องจ้า ผัดแต่หน่อไม้ก็แซ่บเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นมีหมูสามชั้นกะเลยใส่หมูสามชั้นนำเลยเนาะค่ะเนาะ ผัดไปเรื่อยๆ จนหน่อไม้สุกดี เราจะทำการปรุงเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันแห้งเฮาก็เพิ่มน้ำได้เด้อค่ะ หยอดน้ำนำจักหน่อย เพราะว่ากินกับข้าวสวยก็ต้องให้มันมีน้ำเนาะค่ะเนาะ เริ่มปรุงกันเลยค่ะ แม่น้องวุ้นเติมน้ำนำนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิปรุงกันเลยเด้อค่ะเด้อ อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็สิใส่ผงชูรสค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ ตามด้วยน้ำตาล สิเป็นน้ำตาลทรายแดงทรายขาวได้หมดนะคะเนาะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ แม่น้องวุ้นจะใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันให้สวยงามด้วยนิดนึงเนาะค่ะเนาะ หยอดลงน้อยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำสักหยดหนึ่งนะคะเนาะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า เฮาก็สิผัดคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆ ให้เข้ากัน แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติแซ่บเรียบร้อยก็ตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ ง่ายๆ ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ บัดนี้ชิมดูรสชาติอร่อย แล้วก็เตรียมถาดของเรามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับนี่ค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อย ซิมเบิ่งรสชาติแซ่บนัวแล้วก็เตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เทเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับผัดหน่อไม้ฝรั่งหมูสามชั้นของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้ว